สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะพบกับช่องแม่วี Channel เช่นเคยนะคะวันนี้แม่วีก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะบอนสีของคุณผู้ชมนะคะสีไม่สวยสีซีดสีไม่ชัดสีไม่แจ่มไม่งามนะคะเราใช้สูตรนี้เลยนะคะนี่เลยค่ะมะนาวหนึ่งลูกนะคะนี่ค่ะ ทำให้บอนสีของคุณผู้ชมนะคะสวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะสีแจ่มเลยนะคะเราจะมีวิธีไหนนะคะเราไปทำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมสีของเขานะคะก็จะชัดเจนขึ้นนะคะสีสวยนะคะนี่ค่ะ ใบใหญ่นะคะสีของเขานี่ค่ะโอ้ยสีแดงสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลย นี่เลยค่ะเขาจะแตกกอเยอะนะคะนี่ค่ะแม่วีปลูกไว้นะคะเขาก็จะแตกกอออกมานะคะ นะคะ แล้วสีใบของเขานะคะก็จะเริ่มนะคะเป็นสีสวยแล้วนะคะนี่ค่ะ สีแดงๆนะคะ โอ้อันนี้ก็จะขาวเลยนะคะคุณผู้ชม เมื่อเราใส่สูตรนี้ไปแล้วนะคะนี่เลยค่ะ เขาก็จะเริ่มขาวให้เราเห็นเลยนะคะ ถ้าเขาเป็นสีขาวๆนะคะเขาจะสวยมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะ มะนาวหนึ่งลูกนะคะนี่ค่ะ ในตัวมะนาวก็จะมีความเป็นกรดนะคะ ความเป็นกรดสูงนะคะช่วยกัดสีนะคะ ทำให้เพิ่มสีสันสดใสนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะคุณผู้ชม มดไม่ชอบแมลงไม่ชอบนะคะป้องกันมดแมลงได้ด้วยนะคะมะนาวนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่วีก็จะต้องนำ มะนาวนะคะ แม่วีจะผ่ามะนาวก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่เลย มะนาวของแม่วี หายไปครึ่งซีกนะคะ ก็เหลืออีกครึ่งซีกนะคะเพราะว่าแม่วีทำกับข้าวไปแล้วนะคะ พวกมะนาวนะคะที่เราทำกับข้าวนะคะ เวลาเราทำเสร็จแล้วก็อย่าทิ้งนะคะนี่ค่ะ มะนาวนะคะมีประโยชน์นะคะ จากนั้นแม่วีก็จะนำมาบีบใส่แก้วนะคะ แม่วีเอาน้ำออก นิดนึงนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเมื่อเราได้แบบนี้นะคะ เราจะนำแบบนี้นะคะ เราไปใส่กับต้นบอนสีนะคะเพื่อช่วยกัดสีนะคะให้เด่นชัดขึ้นนะคะสีของบอนสีนะคะ จะแจ่มขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่ค่ะ เพราะมะนาวจะมีความเป็นกรดสูงนะคะช่วยกัดสีบอนสีนะคะทำให้เพิ่มสีสันสดใสนะคะ ใบบอนสีของคุณผู้ชมนะคะ ไม่แจ่มไม่ชัดไม่สวยสีซีดสีจางนะคะ ใช้มะนาวนี่เลยค่ะหนึ่งซีกต่อหนึ่งต้นนะคะ หนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งซีกต่อหนึ่งต้นต่อหนึ่งกระถางนะคะ บอนสีของคุณผู้ชมก็จะสีแจ่มนะคะสดใส รายชัดเจนขึ้นนะคะสีสันก็ สวยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เรานำไปใส่บอนสีกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็บีบนะคะเราไม่ต้องบีบเยอะนะคะนะคะบีบพอประมาณนะคะเราบีบใส่เลยค่ะใส่คนต้นนะคะ แล้วเราก็นำไปวางไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ บีบเลยค่ะ เราควรจะบีบแต่พอประมาณนะคะบีบน้อยๆนะคะเราไม่ต้องบีบเยอะนะคะนะคะ บีบใส่ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชมพอเราใส่ไปนะคะ สีของเขาลายของเขานะคะก็จะสดใสเด่นชัดนะคะนี่เลยจะออกสี นะคะสีแดงๆสวยงามมากเลยค่ะเด่นชัดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอุ้ยนี่ก็แดงเลยนะคะนี่ค่ะ อะไร นี่ค่ะแดงนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เมื่อเขากัดสีแล้วนะคะเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะตอนแรกๆนะคะจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ นะคะพอ พอเราทำวิธีนี้นะคะเราใช้มะนาวนะคะนะคะ เขาก็จะออกเป็นสีขาวๆนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะสวยมากเลยนะคะเนี่ยสีแดงเลยนะคะโอ้ยสวยมากเลยนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลย นี่ค่ะ ใบใหญ่สีสวยนะคะ เอานี่เลยค่ะบอนสีสตรอเบอรี่สตาร์นะคะนี่ค่ะสีเขาก็จะสดสวยนะคะนี่ค่ะสีจัดจ้านนะคะนี่ค่ะพอเราใส่สูตรนี้ไปนะคะนี่เลย สวยงามมากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปทำใช้นะคะสำหรับสูตรนะคะกัดสีใบ บอนสีนะคะ ให้เขาสีสวยแดงอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ